เจนนี่รัชนกยอมเผยสาเหตุที่ยิวลาออกจากอาชีพตำรวจ หลังถูกจี้ถามอย่างหนักขณะทำการไลฟ์สดขายของออนไลน์ เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านสำหรับเจนนี่รัชนกเกตสุวรรณหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนอกจากผลงานเพลงและบทบาทของการเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้ว เจ้าตัวยังมีโอกาสทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศข่าวรายการดัง และล่าสุดกับการเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์ และงานแสดงส่วนบทบาทของการเป็นแม่เธอก็ทำได้อย่างไร้ที่ติหลังเข้าประตูวิวาห์กับสามียิว ฉัตรมงคลและมีทายาทคือน้องยูจินโดยสาวเจนนี่ยังได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังโตในราคาหลายสิบล้าน เพื่อเป็นของขวัญให้กับลูกสาวอีกด้วย เจนนี่ซื้อรถหรูเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า อีกทั้งล่าสุดเจ้าตัวก็ยังได้ถอยรถหรูเป็นของขวัญให้ตนเอง เนื่องในโอกาสฉลองวันเกิดล่วงหน้า งานนี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพรถคันงาม พร้อมระบุข้อความว่า ฝันให้ไกลไปให้ถึงพอชคันแรกในวัย 28 ปีที่ทำงานหนักเหมือนเป็นหนี้ก็เพื่อสิ่งนี้เลยค่ะ เจอกันเร็วๆนี้ลูกสาวคันใหม่ของแม่เจน ของวันเกิดล่วงหน้าให้ตัวเองในปีนี้ ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันรัวๆ อาทิเก่งสุดๆเลยแม่ยูจิน ยินดีด้วยนะหนูคุ้มค่าเหนื่อย สวยและเก่งมากๆเลย เหมาะสมมากค่ะ สุดยอดเลยค่ะ รางวัลของความเก่งขยันไอดอลเลย รถสวยสีสวยมาก ค่าเหมาะสมเจนนี่เก่งมากและอีกมากมาย เจนนี่ถูกจี้ถามสาเหตุที่ยิวลาออก จากที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าเจนนี่ประสบความสำเร็จอย่างมากในวัย 28 ปี ซึ่งก็ได้ลบคำสบประมาทและคำก่นด่าจากเหล่าแอนตี้มากมาย แต่ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนยังคงคาใจมานาน นั่นก็คือประเด็นที่ยิวฉัตรมงคล สามีสุดที่รักของเธอตัดสินใจลาออกจากการเป็นตำรวจนั่นเอง ล่าสุดทางเจนนี่ ได้ออกมาไลฟ์สดขายของออนไลน์ และในระหว่างที่กำลังไลฟ์สดอยู่นั้น ก็มีแฟนคลับคนหนึ่งถามขึ้นมาว่า ทำไมแฟนพี่ถึงลาออกจากตำรวจ จากนั้นเจนนี่ก็ได้ตอบคำถามแบบสั้นๆว่า พี่ท้องค่ะพี่ขอโทษ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ก่อนที่ธัญญาอาสยามจะพูดขึ้นมาว่า ช่างถามเนื้อน่าเกลียดอะ